สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับพิ้งค์พลอยในรายการจานเด็ด 7 เรื่องเมาท์ค่ะพิ้งค์พลอยนะคะ ก็เป็นพิธีกรคนใหม่ปี 2022 ค่ะ เพราะว่าพี่พลอยพิธีกรคนเก่าเนี่ยเขาถูกปลดระวางไปแล้วค่ะ เข้ามา
ไม่ได้นะ มาเลทแป๊บเดียวเองอะทำไมมาเทคโอเวอร์รายการแบบเนี้ย
โอ้ย คือพอดีว่ามันเป็นสคริปต์ของรายการ
ไม่จริงไม่จริง
โอ้
เนี่ยเห็นไหมทำไมไลน์กันอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ แต่ว่าท่าผิด
จริงเหรอ
ใช่มันต้องมีท่าแบบจานเด็ดจานเด็ด
จานเด็ดจานเด็ด
7
7
เรื่องเมา
เรื่องเมา
อย่างเงี้ย
ต้องให้พิธีกรตัวจริงเขาทำ
ใช่ มันถูกแล้วมันเป็นคนอื่นไม่ได้ไงตอนเนี้ย
โอเคโอเคก็ energy เยอะดูค่ะ
เหนื่อยปะ หมดแรงแล้วไม่เป็นไรเพราะว่าวันนี้พิงพลอยอ่ะจะพาพลอยมากิน
นี่ก็เป็นร้านยศข้าวต้มสาขา2ค่ะใช่พี่บอยชอบกินข้าวต้มไหม
ข้าวต้มเหรอ ข้าวต้มกุยใช่ไหม
ถูกต้อง
กุยชอบมากคือมันแบบน่าจะคล่องคลอ
ที่ร้านนี้นะคะอยากจะบอกว่าเมนูเยอะมากเลยพี่พลอยต้องไปเลือกดูแล้วก็อร่อยแทบทุกเมนูเลย
ประมาณ 5,000 กว่าเมนู 5,000 กว่าเมนู
อุ้ยน้อยไปร้านนี้100,000 เมนูจ้ะ
โอ้โหยังไงก่อนอันนี้เป็นร้านประจำเหรอ
ใช่ค่ะเป็นร้านประจำเลยที่บ้านหนูมาทานร้านยศข้าวต้มเนี่ยตั้งแต่เด็กเลยจนหนูโตคือมันกินร้านนี้ตลอด
อ๋อ โตมากับร้านนี้
ใช่ คือแบบมีความทรงจำกับร้านนี้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเป็นร้านประจำของครอบครัวค่ะ
ของครอบครัวนะคะน้องมากับค่รอบครัวไม่ได้มากับผู้นะคะเดี๋ยวจะแอบถามแบบพนักงานว่าเอ๊ะใช่ครอบครัวหรือเปล่าที่มา
ใช อ้าวแล้วจะโปแตกหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ วันนี้ต้องสนุกแน่เลยงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
เริ่มต้น EP ใหม่ของปีนี้เราจะมีเกมมาให้เล่นก่อน เกมนี้นะคะมีชื่อเกมว่าจานไหนจริงจานไหนหลอกเบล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 
หนูตอบเลยได้ปะ
เดี๋ยวก่อนดิ
อ๋อ
จริงปะคือเราจะมีจานอาหารนะคะ2จานซึ่งเราจะถามว่าจานไหนเนี่ยเป็นของร้านนี้เพื่อพิสูจน์ว่าพิงพลอยเป็นแฟนตัวยงของร้านนี้
ก็คือตอนนี้คนที่ร้านอะจับจ้องแล้วนะว่า
ลุ้นนะลุ้นนะเฮ้ยถ้าตอบผิดโดนทำโทษนะโอ้ย
จริงปะเนี่ย
จริงๆไม่ได้หลอกพูดจริงๆถ้าเกิดดูจากตารู้ไหม
โอเคเชื่อ โอเค ตอนแรกอะมั่นใจแต่ว่าเริ่มไม่มั่นใจแล้วใช
ลังเลแล้วเหรอ
่
เฮ้ยมันใช่หรือไม่ใช่วะแก เฮ้ย เป็นไงเป็นไง
แล้วก็เราต้องชิมจานที่2ก่อน
โอเค
อะ
มีแพนด้า
แต่หนูอะมีความรู้สึกว่าอันเนี้ยมันใหม่กว่า
ความ เป็นไง
ไม่ยากอะ
เฮ้ย
เพราะค่อนข้างเผ็ดกว่าแต่หนูมั่นใจว่าน่าจะเป็นอันนี้
เดี๋ยวพลอยเฉลยให้ เก่งอ่ะแต่สวยมากคนเนี้ยเฮ้ยมันน่ารักอ่ะ
อ่ะ แบบ เป็นนี้แบบเป็นไงน้องชนะจิไหนต้องดูแล้ว
ไหนหน้าไม่ยิ้ม
<laughs> เรา
ขนาดร้องไห้ยังสวยอ่ะโอ้จริงว่าไปโอ้ยเก่งเอาไปเลย
ก็สวยเลย เนี่ย เฮ้ย <laughs>
10 แต้
โอ้ย
ม เอางี้ดีกว่าขอเมาส์ก่อนละกันเพราะว่ารู้สึกว่ายังไม่ค่อยหิว
อ๋อโอเค
จานนี้จีบได้แม่ไม่ว่า
อ๋อ
เปิดด้วยความรักเล
มาเลยจ้ะได้เลย
ย ตอนนี้มีคนคุยหรือยัง
ยังไม่มีเลยค่ะ
อันน่ะ
มันก็
กระซิบได้นะ
ไม่ได้เจอพูดขนาดนี้ไม่ต้องกระซิบหรอกนะ มันก็ไม่ได้มีแบบจริงจังขนาดนั้นนะเหมือนแบบแวะเวียนแบบมาทักทายกันเฉยๆ
โอ้ยคนนะไม่ใช่เซเว่น
<laughs> พี่บอยคือเราไม่รู้ว่าเขาจีบเปล่า
เนี่ยเขาคุยแบบไหนแล้วเราไม่รู้อะแบบ
เหมือนเขาก็แบบถามว่ามาถามว่าแบบเป็นยังไงบ้างช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ทุกวันนะ
กินข้าวยัง ทุกวันไหม มาหาย
มาหาย
ช่วงเวลาไหนช่วงเวลาไหน
มีกลางคืนมีกลางคืนหนูก็ไม่รู้ไง
คนอะไรเขาจะทักกันตอนกลางคืนวะ
หนูก็ไม่รู้ไงว่ามันคือจีบหรือเปล่า
เขาคือใครอ่ะเขาคือใครอ่ะ
อย่างเงี้ย
friendly จังเลยนะอยู่ดีก็มาทักถามเราว่าแบบ
<laughs>
เป็นยังไงบ้าง
ใช่ไหมเราก็ไม่กล้าพูดไง
แต่ว่าเรื่องพวกนี้ได้ข่าวว่าแม่ไฟเขียว
ใช่แม่ชิวๆมากค่ะ
แม่อยากให้ลูกมีความสุขว่าสั้น
ใช่แม่น่ารักเอาจริงๆอะตอนเด็กๆกับแม่มีห่วงบ้างแต่ว่าพอเราโตมาปุ๊บเนี่ยแม่แบบฟรีสไตล์มากค่ะแบบเปิดใจกับเรามากขึ้นค่ะก็จะบอกเขาตลอดนี่แม่คนนี้แบบเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม่คอยสแกนให้
ใช่ประมาณนั้น
แล้วแม่มีถูกใจใครไหม
เขาจะเป็น feel แบบว่าถ้ารู้แบบเราไม่ค่อยถูกใจเขาก็จะไม่ถูกใจด้วยถ้าเราชอบแม่ก็ชอบด้วย <laughs>
อ๋อ นี่ลูกสาวนะคะลูกสาวฉันเป็นคนดีนะคะ โอเคค่ะจานนี้นะคะก็คือจีบได้แม่ไม่ว่านะคะถ้าเกิดใครอยากมาคุยกับพิ้งค์พลอยนะคะก็ DM มาที่ IG พลอยลันดาได้นะคะเดี๋ยวจะสแกนให้ก่อน
ใช่เราสแกนให้น้องไงแบบคนนี้โอเคอะไรอย่างเงี้ย
สแกนให้ก่อนไง แต่ถ้าหล่ออ่ะไม่ส่งไปต่อนะแต่ถ้าหล่ออ่ะไม่ส่งไปต่อนะงั้นเราไปต่อจาน2จานนี้จิ้นสาธารณะไม่ว่าพิ้งค์พลอยจะเล่นกับพระเอกคนไหนอ่ะ
<laughs> อย่างเงี้ย
จิ้นกับเขาไปหมดเลยก็จะมีคุณโก้
ค่ะพี่เขาก็เป็นคนแบบน่ารัก friendly
น่ารักจริงๆพลอยไม่เคยร่วมงานกับเขาเลยและอยากร่วมงานกับเขามากเป็นแฟนคลับเขามานานแล้ว
<laughs> น่ารัก น่ารักน่ารัก โอ้ยน่ารักจังเลยเดี๋ยวบอกพี่โก้ให้
อย่าลืมนะช็อตเนี้ย
ได้เลยค่ะ
แล้วก็มีอีกคนหนึ่งด้วยคุณยูโร
ค่ะ ตาม energy เขาที่เราเคยเห็นตามโซเชียลเลยค่ะเขาแบบพลังเยอะ energy เยอะอะไรเยอะมากจนแบบหนูเหนื่อยแทน แต่ว่าพอถ่ายละครนี้เขาจะเป็นโหมดแบบจริงจังค่ะ
ก็มีพี่แบงค์อาทิตย์
เอาจริงๆ
ทำไมขำอ่ะ
<laughs> คือพี่แบงค์เป็นคนเอาง่ายๆถ้าเกิดคนที่รู้จักก็จะรู้ว่าพี่แบงค์กวนตีนกวนตีน
พูดไป จริงเหรอ
<laughs> พอเรากับพูดกับเขาอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบแบบกวนประสาทเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอถ่ายละครจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ค่อนข้างสนิทกันแบบคุยเรื่องแมวอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นคนเป่าหูนะ
โอ้ใช่เป็นทาสแมวเหมือนกัน
ใช่ น้องน้องซื้อแมวยังน้องน้องเอาแมวนี้ไหม
และคนสุดท้าย ไม่อยากพูดด้วยเลยจิ้นกับจินจินนะด้วยเหรอ
อ๋อคุณจินจินนะจินนะ
จริงเหรอจริงเหรอ จิ้นเหรอ
เฮ้ยเราก็เล่นละครกับเขานี่
ใช่
เฮ้ยแต่ว่าพี่จินก็พูดถึงพี่พลอยให้ฟังอยู่
จริงเหรอคะพูดถึงเขาด้วยเหรอเขาพูดว่าไงอ่ะ
จริง จริงจริงเอาจริงเขาก็พูดแบบว่าร่วมงานกับพี่พลอยอะไรอย่างงี้
แค่เนี้ยแค่เนี้ย โถ่ยนึกว่าจะพูดเยอะกว่านี้
หนูก็รู้สึกดีใจนะที่แบบว่าหนูเป็นจิ้นแบบสาธารณะที่แบบว่าเวลาเราเล่นละครกับใครทุกคนก็แบบอินกับคู่ที่เราเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ดีนะดีนะแสดงว่าเคมีเราส่งถึงนะ
อ๋อค่ะอ๋อ
แล้วอย่างนี้เราจะจิ้นกันปะ
ได้ดิ
ขนลุก โอเคไปคำถามที่3นะคะจานนี้ฝันเป็นจริงค่ะก็คือทาสแมวนั่นเอง
อ๋อใช่ค่ะ
ตอนแรกคือยังไงคือแม่ไม่ให้เลี้ยงเหรอ
โอ้ยอ้อนแม่หลายปีมากค่ะแล้วคือที่บ้านหนูอ่ะค่อนข้างเป็นภูมิแพ้ล่าสุดนะคะคุณแม่ก็ไฟเขียวให้เลี้ยงแมวทีเนี้ยด้วยความที่แบบเป็นแมวอ่ะหนูก็ชอบความน่ารักมุ้งมิ้งของเขารู้สึกว่าแมวอ่ะนิสัยมันค่อนข้างเหมือนหนูอ่ะจะเล่นก็ได้ไม่เล่นก็แล้วแต่ค่ะ
ได้แล้ว แมวชื่ออะไรคะ
ชื่อแซฟไฟร์ค่ะอุ้ยนี่ของมาเรื่องชื่อแมวก็คือว่าหมอดูอ่ะ <laughs> ไม่ได้เชื่อเท่าไหร่หรอกแต่ว่าหมอดู
ฮะ ถามหมอดูเหรอ
<laughs> อะเขาบอกว่าเราควรมีอัญมณีสีเหลืองติดตัวเราไว้สีเหลืองใช่ก็เลยอ่ะนี่แซฟไฟร์
ก็เลยชื่อนี้ ก็ใครอยากมาดูแมวที่บ้านพิ้งค์พลอยนะคะ
บ้านเรามีแมว
ก็ DM มาที่พลอยลันดานะคะรักหมารักแมวรักหนูไหมคะ หิวยัง
เอาได้ได้พี่พลอยหิวหนูก็หิว
โอเคไปกินข้าวกันค่ะเขาบอกให้คึกคืนค่ะ ตอนนี้นะคะอาหารก็มาครบหมดแล้วค่ะซึ่งพลอยขออนุญาตถอดแมสนะคะเพราะว่าเราสองคนแล้วก็ทีมงานเนี่ยตรวจแล้วไม่พบเชื้อค่ะพบแต่ความน่ารัก
ใช่ค่ะ เฮ้ย อยากจะบอกว่าเมนูนี้นะคะเป็นเมนูที่มาทีไรหนูต้องสั่งตลอดเลยผัดเผ็ดไข่อ่อน
ผัดเผ็ดไข่อ่อน
ใช่พี่พลอยเคยทานไหม
ไม่เคย
ไข่ของไก่นี่อะไรคะที่ feel เหมือนกินแบบไข่แดงเลยผสมไข่ขาวอะไรอย่างเงี้ยอร่อยมากค่ะ
อ๋อ
มัน feel แบบหนึบหนึบนุ
เงือบ่
มๆค่ะพี่พลอย
กินไข่อ่อนครั้งแรก ไม่คาว อร่อย
เคี้ยวแบบพริกไทยอ่อนอย่างเงี้ยไปด้วยค่ะมันก็จะยิ่งแบบเพิ่มความเผ็ดขึ้นมานิดนึงหนูชอบมาก
อุ้ยคือ รสชาติเข้มข้นมากอร่อยมาก
มากค่ะนัวมาก
ฟินมากอร่อยมาก
ดีใจที่ชอบแล้วก็มีอีกเมนูหนึ่งที่อยากแนะนำเหมือนกัน
ค่ะ
ยำปลาสลิดค่ะกินกับข้าวต้มอร่อยมากเครื่องน้ำยำของเขาว่ามันอร่อย
ว้า ยำปลาสลิดนะคะ
เดี๋ยวรอลุ้นรอลุ้นรอลุ้นว่าชอบหรือเปล่า
อร่อย คือ ปลากรอบแต่ไม่เหนียว
ความเปรี้ยวมันอยู่แบบในเนื้อปลาสลิดมันอร่อยมาก
ตรงนี้อร่อยเขาเรียกว่าอะไรนะมะม่วงอ่ะ
ใช่ค่ะมันเข้ากันเนาะมันตัดกัน
ใช่มันเข้ากันเลิศเลิศเลิศ
อีกเมนูหนึ่ง
กุ้งแช่น้ำปลา
มีกุ้งแช่น้ำปลาอันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆที่แบบว่าคิดไม่ออกก็แม่แม่กุ้งแช่น้ำปลาหนึ่ง
กุ้งแช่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 
กุ้งแช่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 
กุ้งแช่
อุ้ยเดี๋ยวรอบหลังหนูมาหนูจะร้องเพลงนี้ก่อน
เออสารเพลงพลอยจะกินแล้วนะคะ อ้าม
หนูชอบอ่ะพลอยเด้งดึงไหมพี่เปิดแล้วหนูต้องตามนี่เห็นแล้วแบบหิว
ปกติอะพลอยเป็นคนไม่ค่อยกินกุ้งแช่น้ำปลานะ
จริงเหรอคะ
แต่อันเนี้ยไม่คาวกุ้งแช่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 
เอออันนี้อร่อยเฮ้ยดีใจอะที่แบบชอบเอ้ยชอบชอบชอบ
อันนี้อร่อยอ่ะอร่อย
<laughs> ผู้ชายชอบนะผู้หญิงอย่างเงี้ยจริงๆ
มา ต้องไปกินอย่างนี้เหรอ
ก็เนี่ยให้เขารู้ไปเลยเออจริงๆให้
อร่อย
มาต่อที่ปูผัดผงกะหรี่ดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เป็นเนื้อปูแบบเน้นๆ
ตักมาคำเดียวอ่ะแต่ปูคือทั้งเนี่ยหมดเลยปูหมดเลยอ่ะ
คือ เขาไม่หลอกนะเอาข้าวนิดนึงเอาข้าวนิดนึง นี่ต้องแบบเหยียบข้าว
อุบาทเปล่าจริง
<laughs> เออเนี่ยผู้ชายชอบเชื่อหนูดิ
อร่อยมากเลยค่ะ
<laughs> นี่ค่ะคลุกข้าวแบบนี้นะคะทุกคนก้างมาก
อร่อยค่ะ
อร่อยมากค่ะ
ผัดผงกะหรี่แบบนวลๆ
ใช่ค่ะหอมกลิ่นเครื่องเทศนะคะแล้วก็กลมกล่อมมากคือ
แล้วเนื้อปูเยอะมาก
ใช่
ไปต่อค่ะ
feel เหมือนต้มยำแต่ว่าอันนี้ก็คือปลาหมึกนึ่งมะนาว
ปลาหมึกนึ่งมะนาว
ใช่
เฮ้ย อ๋อ อ๋อ มันกินแบบผู้ชายเลิศนะ
เนาะยังไง
มันจะแบบออกรสหน้าอ๋อคุณพลอยครับลองชิมอันนี้ดูนะครับได้เลยค่ะ
เปรี้ยว
ทานแล้วนะคะ
เปรี้ยวเปรี้ยว
ทำนี้
เราเซ็กซี่ป่ะ
เราเปิดเผยไปเลย
แบบ number one นายเราแบบเซ็กซี่ feel นี้นะนายเราไหวเปล่าไม่แต่ว่าหนูชอบน้ำเลยบอกว่า
อย่างเงี้ย ต้องอย่างงี้ แซ่บนะแกแล้วมันไม่คาวเว้ย
แห้งๆฝืดๆใช่
ใช่มีแก
ใช่แก
คือมันสดแบบปลาหมึก
แต่กิน ฮะ
ปลาหมึก เออ
ขะแนงหมูกรอบ
ขะแหนงขะแหนง
ขะแหนงเหรอ <laughs> ขะแหนงหมูกรอบผัดของเขานะคะเป็นอะไรสะดุ้ง
สะดุ้งไฟ
นี่ไงเหมือนเมนูนี้เลยเขาบอกว่าผัดอันนี้นะคะเวลาผัดเนี่ยเขาก็ผัดแบบสะดุ้งไฟพอผัดแบบสะดุ้งไฟเนี่ยมันก็จะแบบมีความกรอบของผักอยู่
แอบช็อตหรอเข้ามาช็อตเข้ามาช็อตหน่อยจืดปืดอย่างเงี้ย
แบบ ชาร์จหน่อยเฮ้ย เข้ามาชาร์จเข้ามาชาร์จหน่อยเฮ้ย
จืดปืดไง
ถ้ามาเด็กกว่านี้เด็กจะงงนะจริงเว้ยจะชอบนะแบบช็อตช็อตช็อตอะไรอย่างเงี้ยเออขอเพิ่มข้าวนิดนึง
เด็กงง ใช่ หอมตอนแรกอะไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้
เฮ้ยจริงป่ะดีใจ
คิดว่าแบบเป็นผักแบบขมๆอะแต่จริงๆอะมันมีกลิ่นแบบหอม
ใช่
แล้วหมูกรอบก็คือแบบดี
กรอบกำลังดีไก่ผัดเม็ดมะม่วงค่ะ เปรี้ยวหวาน
เลิศ สนุกปากมาก
<laughs>
สนุกปากเคี้ยวเพลิน
อย่างเงี้ยผู้ชายชอบใครไม่ชอบนี่คือพลาดมากเลยนะ จริงๆ
มันไม่มีไง
ปล่อยมันต่อไปที่ปลากระพงทอดน้ำปลานั่นเองนะคะนั่น recommend ของร้านยศ ข้าวต้มสาขา2เลยค่ะต้องสั่งส่วนนี้คือเลิศมากด้วยความกรอบของเขา
มันคือส่วนอะไรคะ
มันคือส่วนพุงอะค่ะส่วนท้องของเขา
อุ้ยรู้ด้วยนึกว่าจะไม่รู้ว่า
ใช่ <laughs> กินแบบกรอบๆ กรอบมากดูดิเสียงมันได้ยินมาถึงหูหนูเลย
ใช่
แต่ว่าแล้วส่วนนี้คือจะเป็นส่วนที่หนูชอบแย่งกับแม่ที่สุดเพราะว่าแม่ชอบกินพุงปลา
แบบงานโฆษณา บอกเลยว่าอร่อยทุกเมนูคือโหวตไม่ได้เลือกไม่ได้ชอบหลาย้เมนูมากต้องขอบคุณพิ้งค์พลอยมากค่ะที่แนะนำมานะคะที่ร้านนี้ค่ะยศ
โอ ย
ข้าวต้มสาขา2นะคะลาซาน75ค่ะสแกน QR code ได้ตรงนี้เลยค่ะแต่ว่าเราไปเมาต่อกันดีกว่ากับจานนี้ขี้สงสัยค่ะ
อ่ะ
จะบอกว่าพลอยอ่ะเคยเจอพิ้งค์พลอยเมื่อนานมาแล้วแล้วเห็นว่าพิ้งค์พลอยเป็นคนยิ้มแย้มตลอดเวลา
เออ
ยิ้มยิ้มยิ้มคืออยากรู้ว่าตั้งแต่เข้าวงการมาเคยโกรธใครบ้างไหม
<laughs> ค่ะ มีโกรธค่ะ
โกรธเรื่องอะไร
โกรธก็นึกไม่ออกนะเพราะว่าโกรธน้อยมากต้องแบบสุดๆจริงๆอ่ะหนูถึงจะโกรธจนเกลียดเลยก็มี
หรอใค่รทำให้พลอยเกลียดนี่คือซวยมากเลยนะ
ใช <laughs> ใช่คือแบบสุดๆแล้วอะว่าแบบคนที่หนูไม่ชอบอะ
ไม่ชอบคนแบบไหนอ่ะชอบ
ไม่ชอบคนแบบจ้อแจ๊อะ
เจาะแจ๊
ยุ่มย่ามหยุมหยิมชนแบบพูดไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่มีแก
ใช่แก
แต่ไม่ใช่พลอยใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค แล้วไปรอดตัวค่ะ
<laughs> ไม่จริง
ถ้าเจอแล้วแบบทำปากแบะใส่ปะ
ไม่แบะ <laughs> เพราะว่าเราแบบจัดการกับตัวเองมากกว่าให้เราแบบปล่อยเรื่องที่แบบโกรธอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ชอบให้มันผ่านไป
เฮ้ย โอ้โห
ก็คือจากการที่เราเนี่ยแหละง่ายที่สุดไปปรับกับคนอื่นมันค่อนข้างยาก
คำถามต่อไปกันเลยนะคะจานนี้มีคนเมา
ได้หรอ อยากรู้ว่าเขาเมาเรื่องอะไร
ดูดิยิ้มอีกแล้วอะยูโรเขาเมามาเขาบอกว่าเวลาอยู่ในกองชอบเต้นเพลงของอีจี
<laughs> ใช่
เต้นยังไงอะ
<laughs> มันจะมีน้องที่เขามาฝึกงานเขาก็เป็นสายเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบเต้นกับน้องเขามาก
ขอท่าหนึ่งหน่อย
โอ้โห ค่ะมันเป็นวงแบบมีเป็นท่าแมวอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบอย่างงี้เป็นแบบน่ารักน่ารักก็คือหนูเต้นกับน้องคนนั้นบ่อยนางก็เลยแบบว่าอ๋อเออเนี่ยวงนี้แหละอ๋อเนี่ยเรารู้จัก
อ๋อ
<laughs> อยากคุยด้วยคุยด้วยพี่พลอยเขาเต้นเก่งต้องให้พี่พลอยสอนแล้วหนูก็เต้นงองงแงงแง
ทำเป็นรู้จักทำเป็นรู้จัก บ้าใครเต้นเก่งยูโรเนี่ยเห็นว่าเขาไปเม้นชมเราในไอจีตลอดเลยจีบปะ
ไม่
ทำไมคิดนานจังอะ
<laughs> ไม่คือแบบว่าในกองอ่ะพวกพี่เขาจะชอบแกล้งกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่แบบมีชงๆหน่อยนิดหน่อย
ชงเหรอ ฟังจากปากพิ้งค์พลอยแล้วมันยังเชื่อไม่ได้เราต้องไปฟังจากปากยูโรจริงๆ
โย
ที่เห็นผมไปคอมเมนต์ใน
โอ้มีกิฟต์ด้วยเหรอ
Instagram ของ พิ้งค์พลอย บ่อยๆนะครับ มันเป็นการโปรยโปรย
โปรยอะ
โปรยไปก่อนหวานๆไปก่อน ถ้าสมมติว่าเขาตอบก็แสดงว่า
แล้วมันผ่านไปก่อน
เรามีโอกาสซึ่ง
อื ม
<laughs> จนตอนนี้เขาก็ยังไม่ตอบเราเล่นเขาตอบแล้วครับผมก็เป็นการพูดคุยกันแหละแซวๆกันครับผมเพื่อนกันครับ
นี
เพื่อนกั่นครับ
เบาใช่ไหม หมั่นไส้
เพื่อนเชิญเต้นเขาเป็นผู้ชายน่ารัก
เราชอบมา
เออ ก็ ไม่รู้สิไม่รู้สิบอกไม่ถูกถ้าเขาคุยก็คุยได้เออ
เอ้ยเขาเปิดทางแล้วนะยูโรมาที่คำถามสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
จานนี้ขอแฉค่ะ
<laughs>
พิ้งค์พลอยบอกว่ายังไม่มีแฟน
อืม
แต่อะไรรู้ไหมมีคนเขาบอกมานะว่ารูปแต่ละรูปอะที่ถ่าย
ค่ะ
มีหนุ่มคอยถ่ายรูปให้
พูดตรงนี้ได้เลยเหรอ
ได้
ไม่ขอบอกก่อนว่าผู้ชายคนนี้เป็นหนุ่มรุ่นใหญ่คนนี้เลยค่ะ
เฮ้ย เราบังคับพ่อหรือว่าพ่อยินดีถ่ายให้
ด้วยความที่ว่าจริงๆแล้วจะมีน้องสาวหนูด้วยแล้วก็มีพ่อด้วยใช่
คือพ่อรู้มุมแล้ว
ใช่พ่ออยู่นี้นะอย่างนี้นะใช่วางพ่อต้องอยู่อย่างนี้นะห้ามขยับ
วางเฟรมไว้ให้ เหมือนกันนี่ก็เป็นแม่เหมือนกันเคลียร์สรุปว่าก็คือคุณพ่อนะคะอย่าคิดไปเยอะนะคะแต่ว่าเราก็ไม่รู้นะว่ารูปต่อไปนะอาจจะเป็นคนอื่นถ่ายให้ก็ได้
<laughs> ใช่
ถ้าเกิดใครชอบอ่ะก็เข้ามาจีบเด้
เออ
เข้ามาเลย
เออมาเลย
พลอยลันดาเข้ามาเลย
<laughs>
เราหมดไปแล้วนะคะ7คำถามของเราแต่ว่ายังไม่หมดเท่านี้มันจะมีเกมเกมนี้คือเป็นเกมที่ดุเดือดห้ามโกหกเด็ดขาด
โอเค
เราจะมาจับเท็จกันจานเด็ดงดเท็จ
กลัวมากเลยอ่ะ
เริ่มเลยไหมพร้อมไหม
เริ่มเลยพอ
1 2 3เคยแอบชอบเพื่อนนักแสดงด้วยกันไหมตอบ
<laughs> ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะไม่มีอุ๊ยเฮ้ยไม่คำถามต่อไปมันต้องโดนช็อตบ้างอะ
<laughs> โอ้ยน่ากลัว
เคยไม่อาบน้ำไปกองไหม
เคยค่ะ
ทำไมอะ อุ๊ย
<laughs> บางวันที่แบบเหนื่อยมากๆ
สระอับปะเนี่ย
<laughs>
เคยจีบใครก่อนไหม
ไม่เคยค่ะ
อุ๊ย
ชอบแล้วก็เลยแบบไม่เอา
ไม่หนุกเลยอ่ะ
<laughs> หนูกลัวคำถามอ่ะ
คำถามนี้นะคะบ้านอาจจะแตกได้นะคะ
น่ากลัวมาก
เคยแอบจิกเงินแม่ไหม
ไม่เคยค่ะ
อุ๊ยเด็กดี อุ๊ย
<laughs>
ไม่เท็จเลยสุดท้ายแล้วถ้าให้เปรียบตัวเองเป็นอาหารหนึ่งชนิดจะเปรียบตัวเองเป็นอะไร
กุ้งแช่น้ำปลาแล้วกันค่ะ มีหลากหลายรสแต่ว่าพอกินแล้วมันอร่อย
อ๋อกลมกล่อม
กลมกล่อมเผ็ดก็ได้เรียบร้อยก็ได้แซ่บก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูเป็นเราดี
อ๋อ วันนี้นะคะต้องขอบคุณพิ้งค์พลอยมากที่มาจอยในรายการนะคะสนุกมากแล้วก็อาหารอร่อยมากฝากร้านนี้ด้วยนะคะยศ ข้าวต้มสาขา2ค่ะก็ฝากรายการด้วยนะคะจานเด็ด 7 เรื่องเมาท์นะคะทุกสิ้นเดือนเวลา2 ทุ่มนะคะก็ปักหมุดไว้แล้วพอมันเด้งกระดิ่งขึ้นมาเนี่ยคลิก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 เข้ามาดูเลยนะคะแล้วรับรองว่าสนุกกับพลอยๆนะคะแล้วก็แขกรับเชิญคนต่อๆไปแน่นอน
ก็ฝากแฟนๆนะคะช่วยกันปั่นวิวเยอะๆด้วยน้อยแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่พลอยและทีมงานด้วยน่ารักมากเลย
ค่ะวันนี้เราสองคนไปก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กรุงเทพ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 
หนูเป็นคนกรุงเทพค่ะเป็นคนจังหวัดอะไรคะโอ้ย
เชียงใหม่ค่ะ เชียงใหม่เจ้า
น่ารัก
สาวหวานเชียงใหม่
ไม่รู้เลยว่าแบบพี่พลอยเป็นคนเชียงใหม่
จริงเหรอคิดว่าเป็นคนอะไร
ใช่ใช่พี่เป็นคนกรุงเทพ
อ๋อนึกว่าเป็นคนหรือเปล่านี่
เอ้ยไม่แต่จริงๆอะหนูเคยเห็นคนเหนือเขาจะแบบว่าพูดน้อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว อันนี้หลอกด่า
<laughs> ไม่ใช่
พี่ว่าขอข้าวหน่อย
ได้เลยค่ะ
จริงๆอ่ะพี่ไม่ค่อยเป็นคนกินแป้งเท่าไหร่นะแต่ว่านี่เห็นว่ามาถ่ายรายการก็เลยต้องกินบ้าง
อุ้ย ดีใจนะเนี่ย
ผัดผงกะหรี่นะคะนี่มันดีค่ะ
เน้นๆปูผัดผง
กะหรี่นะคะ
ชอบค่ะที่ส่งอะไรไปเขาก็เล่นหมดเลยหนูชอบ